ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ ก่อนนอนคืนนี้ทำบุญกันเสียหน่อย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านสอนทำบารมีง่ายๆก่อนนอน ทำทุกคืน อานิสงส์สูงอย่างคาดไม่ถึง วิธีทำบุญให้เป็นฌานแบบง่ายๆ ก่อนหลับและหลังจากตื่นนอนใหม่ๆ ก่อนจะหลับทำบุญเสียหน่อย ตั้งใจเอาเงินใส่ภาชนะนั้นเก็บไว้ คิดว่าเราจะถวายพระเป็นค่าภัตตาหารก็ได้ เป็นวิหารทานก็ได้ เป็นธรรมทานก็ได้ หรือสร้างพระพุทธรูปก็ได้ตามใจชอบ แต่ก่อนจะใส่ ถ้าว่าคาถาวิรัตโยเป็นก็ว่าไป ถ้าไม่ว่าก็นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า ถือว่าเวลานั้นจิตของท่านเป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ เป็นอนุสติใหญ่ การคิดว่าจะเอาสตังค์ใส่ในบาตรหรือใส่ในกระเป๋า คิดว่าจะใส่ อันนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน เป็นทาน การใส่อย่างนั้นเป็นทานบารมี บรรดาท่านพุทธบริษัท การทำเพียงแค่นี้ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททำทุกวันอย่างนี้ อาตมาขอยืนยันว่าทุกคนนี่ลงนรกไม่ได้ ถ้าเรามีการเริ่มต้นอย่างนี้ หากว่าญาติโยมจะถามว่าทุกคนต้องการไปนิพพาน ทำจิตถ้าเป็นฌานอย่างนี้พื้นฐานใหญ่ ถ้าหากว่านอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ถ้าเราหวังนิพพาน สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ อย่าลืมพุ่งใจตรงไปนิพพานทันที แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าตายเมื่อไหร่ ขอมาที่นี่จุดเดียว อย่างนี้ไปนิพพานแน่ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติแบบสุขวิปัสสโก เมื่อหลับตื่นขึ้นมาหายเหนื่อยแล้ว ก็รวบรวมกำลังใจ จะนอนอยู่แบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องนั่งก็ได้ตามสบาย เพราะการเจริญสมาธิทำจิตบริสุทธิ์ มันสำคัญอยู่ที่จิตใจ ไม่ได้สำคัญที่กาย ต้องปล่อยให้กายสบายอย่าฝืนกาย รวบรวมกำลังใจ นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรม นึกถึงพระสงฆ์ คิดตามความเป็นจริง ว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายวันนี้ ตายพรุ่งนี้ ตายเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ทราบ คิดว่ามันตายแน่ ก็คิดว่าถ้ามันจะตายเมื่อไหร่ ขอไปนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้นจิตก็คิดตามความเป็นจริงว่า ขึ้นชื่อว่าความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรมเป็นของไม่ดีเราไม่ต้องการ ความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นเป็นของไม่ดีเราจะไม่โกรธความจริงมันต้องโกรธอาจจะลืมก็คิดทุกวันอารมณ์จะตายตัว และความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปรสกลิ่นเสียงคือร่างกายของเราคิดว่าจะทรงตัวเป็นของไม่จริงของในโลกทั้งหมดมีอันจะต้องชิบหายไปในที่สุดคือพังหมดเราไม่ต้องการร่างกายเลวๆอย่างนี้โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการอีกเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานหลังจากนั้นถ้ามีเวลาก็ภาวนานิดหน่อยพอสบายใจก็ลุกไปทำงานต่อไป เพียงเท่านี้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายทำวันละเล็กๆน้อยๆกำลังบุญของท่านส่วนใหญ่นี่ใหญ่มากไม่ใช่เล็กกำลังใหญ่มากเวลาที่ท่านป่วยไข้ไม่สบายถ้าอาการตายจะเข้ามาถึงให้สังเกตไว้ถ้าป่วยครั้งใดถ้าจิตใจยังวุ่นวายอยู่ขณะนั้นมันไม่ตายป่วยคราวนั้นไม่ตายถ้าป่วยถึงคราวเครียดมันจะตายจริงๆพอเริ่มป่วยใหม่ๆจิตจะเริ่มทรงตัวจิตจะเริ่มไม่เป็นห่วงอะไร เริ่มป่วยน้อยๆนี่จิตใจมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่แน่มันอาจจะตายก็ได้ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ไม่มีความสำคัญสำหรับเราถ้าเราตายเวลานี้เราหมดห่วงจิตมันเริ่มเป็นสุขอารมณ์เยือกเย็นจิตวางเฉยถ้าเป็นอย่างนี้ท่านพุทธบริษัทให้หวังได้คราวนี้ตายแน่ แต่ก่อนจะถึงเวลาตายจริงๆถ้าใน7วันในระยะ7วันหรือ3วันก่อนจะตายจะพบภาพที่ได้เห็นจะเต็มไปในอากาศจักรวาลนี้เต็มไปหมดถ้าเห็นเทวดาอยู่แนวหน้าให้ท่านทราบว่าตายคราวนี้ไปเป็นเทวดาแน่ถ้าเห็นพรหมอยู่แนวหน้าให้ทราบว่าตายคราวนี้เป็นพรหมแน่ถ้าเห็นพระอยู่แนวหน้าพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ที่สุดตายคราวนี้ไปนิพพานแน่อันนี้เป็นนิมิตหมายแน่นอน ทีนี้จะมาพูดถึงกุศลชนิดใดที่มีอานิสงส์มากกว่าวิหารทานซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเมตตาตอบปัญหาธรรมไว้ดังนี้ ผู้ถามหลวงพ่อครับกุศลชนิดใดที่มีอานิสงส์มากกว่าวิหารทานครับ หลวงพ่อ สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ให้ธรรมทานสิคุณ หนังสือเรียนของเด็ก หนังสือเรียนของผู้ใหญ่ หนังสือเรียนของพระ หนังสือธรรมะต่างๆ ดูตัวอย่างพระสารีบุตร ให้ปัญญากับประชาชนทั้งหลาย เพราะอานิสงส์ได้เคยสร้างพระธรรม ซึ่งเป็นถ้อยคำที่มีประโยชน์ ถวายพระพุทธเจ้า เกิดมาชาติหลังสุด จึงทำให้เป็นพระที่มีปัญญามาก อย่างเงินที่เขาถวายฉันไว้นี่ พอกลับไปถึงวัดก็เรียบร้อย เลี้ยงอาหารพระบ้าง ค่ากระแสไฟฟ้าบ้าง ค่าก่อสร้างบ้าง รวมความว่าที่ท่านตั้งใจนี่มีผล4อย่าง 1. สร้างพระพุทธรูป 2. วิหารทาน 3. สังฆทาน 4. ธรรมทาน ทั้งหมดนี้ใช้ทุนไม่ต้องมากก็ได้ เอาสัก50 สตางค์ เป็นอันว่าการทำบุญเอาแค่นี้พอสมควร แต่ให้มันเป็นบุญใหญ่ เขามุ่งแบบนั้นนะ คือเราเอาไปผสมกับเขาก็แล้วกัน ไม่ต้องสร้างทั้งหลัง ผู้ถาม กระผมสงสัยเรื่องการทำบุญ บางคนก็ทำช้า บางคนก็ทำไว อยากเรียนถามหลวงพ่อว่า การทำบุญช้าบ้าง เร็วบ้าง ยืดยาดบ้าง อานิสงส์จะต่างกันหรือไม่ขอรับ หลวงพ่อ ต่างกัน คือได้ช้าได้เร็ว ต่างกันก็เหมือนท่านจูเลกะสาดก ท่านฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ตั้งใจถวายทาน ตั้งแต่ยามต้น และยามที่สอง จิตเป็นห่วงใยที่บ้าน ไม่มีโอกาสจะฟังเทศ เพราะไม่มีผ้าห่ม พอยามที่สามใกล้สว่าง จึงตัดสินใจถวาย และประกาศว่า ชิตังเม ชิตังเม พระเจ้าประเสนทิโกศลได้ยิน ก็ทราบว่าชนะความตระหนี่ จึงนำผ้าสาดกและทรัพย์สินต่างๆมาให้ มีฐานะเป็นคหบดีคนหนึ่ง ต่อมาพระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าพราหมณ์คนนี้ถวายในยามต้น จะได้เป็นมหาเศรษฐี ถ้าถวายยามที่สอง จะได้เป็นอนุเศรษฐี ยามที่สาม จะได้เป็นคหบดีใหญ่ แต่ที่ได้น้อยเพราะถวายช้าเกินไป พระพุทธองค์ตรัสว่าการบำเพ็ญกุศล ผลความดีในศาสนาของเราจงอย่าให้เนิ่นช้า ต้องตุลิตะ ตุลิตัง สีคะ สีคัง คือเร็วๆ ไว น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ